สวัสดีครับ วันนี้ให้มาอัปเดต ส่วนหงอนของพญานาคนะครับ ก็คือองค์พญานาค จะหันหน้าไปทาง กลางบ้านของลุงพลนะ จะเป็นส่วนหงอนกลางกลางบ้านเลย ก็คือตรงเมื่อกี้แอดไม่ลงมานะครับเพราะว่า น้ำไม้ไผ่รับน้ำหนักจะไม่ได้ ไม่ลงมาครับ ช่างจ่อยนะช่างจ่อยกำลังเล็ง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เล็ง
กดไลค์ให้กดไลค์ให้
เล็ง เล็ง
ยอดนะคะกดไลค์ให้น้องไปแล้ว
เล็งหน้า
ทำขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวเสร็จค่ะ
ส่วนสุดยอดนะ สุดยอด
คุณเอ เอกชัยอ่านออกแล้ว
เฮ้ ยอดเลยนะฮะ
เอเค เค นะเอกชัยนะคะยกก็
ครับผม อันนี้คุม โดยลุงเองนะฮะ <coughs> สุดยอดติดเรียบร้อยแล้ว อือฮึ อ๋อ เสร็จแล้วนะ เสื้อแดงหนุ่มเสื้อแดงกับลุงพลนะฮะ เสร็จแล้ว แอดก็ลงมานะครับ เพราะว่าสัญญาณ สัญญาณหมุนติ้วไลฟ์ไม่ได้ ต้องเป็นไลฟ์อย่างเดียว ไลฟ์อยู่ข้างบนครับสัญญาณจะได้แรง
ออกก้อนออกก้อนสร้างว่า สร้างจอยว่าน่ะลุง เอาออกก้อนเอาออกก้อนแล้วว่ะ
เสไปทางทาง เอาไปอีกจังหน่อย อ๋อมาไกลเลย ยังมาย่างมาทางพี่ย่างมาทางพี่ได้อยู่พี่ ย่างมาห้องนี่ซ้อมนี่ซ้อมนี่ ย่างมาซ้อมนี่ได้อยู่ซ้อมพี่อ๋อนี่ เออมาซ้อมพี่อ๋อนี่ได้อยู่ เออซ้อม ดี ไอ วาย ไหน
เดินเดินเดินไปทางช่องพี่อ๋อนะครับ
เดินในช่องพี่อ๋อ เป็นปองอยู่เป็นปองอยู่
อนุญาตค่ะป้าแตนจากสุพรรณบุรีค่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี จากสุพรรณ อืม
กล้อง
เอฟ ซี จากสุพรรณ ฉันมาไกล <laughs> กล้องอยู่ไหนตากล้อง ตากล้องหลบแดด ตากล้องหลบแดด
คู่เดียว
อืม
ถ่ายงี้ก็ร้อนนะสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่า
ถ่ายรูปหนึ่งหนึ่งสอง
กล้องจ่ายให้เจ๊กับกับลุง
ถ่าย
มาเร็วมาถ่ายกับป้าแตน
ไลฟ์สดไม่ได้นะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมเหมือนเหมือนจะช้าก็เลยต้องมาทำคลิป
เดียวถ่ายว่า
สั้นๆนะฮะนี่ เอฟ ซี
เดียวไม่ถ่ายหนูหลบไปเลย
อืม
อ่ะหนึ่งสอง
ไม่ใช่เขาจะได้รู้ว่าเรามาถึงไงก็เดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้านำบอก
ส่วนหาง
พอได้แล้วเธอก็
โอ้โหไอด้านหนู
อืมเดี๋ยวญาติมาด้วยญาติมาด้วยรอรอแป๊บนึง
อาเจ้านำดอก
<laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายหนูว่าหนูเบิ่งเยอะกับยายได้ยาย
เอาเอาว่าเอา
ตัดมือเดียวมาพี่จะไปยืนอยู่ไกลหลายแต่จะต้องเดินขึ้นไปขึ้นไปหาลุงพล
โอเคครับ
ว่าจะเป็นพญานาค
เออ
ปีนอะไรคะมันไหลลงไป
ขึ้นขึ้นอยากลงอยาก
ครับหลบหน่อย
เออเออกล้องมั่งกล้อง
ยายต้องต้องขอหัวหนูนะ
ตอนนี้
โอเคครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงค่ะแป๊บแป๊บนึงนะคะ
เวลานั้นฝนมา
โอ้โหแสงอาทิตย์นะฮะส่องเลย
พาน้องจากอยุธยามาด้วย
ครับจะคลิปกันเลยนะครับ